ก็สวัสดีครับมาอยู่กับช่องผมเช่นเคยวันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่นะครับ ถ้าท่านผู้ชมติดตามผมตั้งแต่ผมมีผู้ติดตาม3คน1คนนะครับ ท่านผู้ชมก็จะรู้ครับว่า ปกนี้ผมใช้ตั้งแต่ผมมีผู้ติดตาม3 ถึง 5คนนะครับพอ10คนผมก็เปลี่ยนนะครับ ผมจำได้ว่า นี่แหละก็คือ โปรไฟล์ช่องเก่าของผมนะครับ ไม่ใช่หรอกโปรไฟล์ที่ผมใช้ตั้งแต่มีผู้ติดตาม 3-4 คนนะครับ ทุกคนโปรไฟล์ ตั้งแต่ผมมีผู้ติดตาม15คนนะครับ ผมเลยเปลี่ยน วันนี้ผมจะมากับเป็นใช้ โปรไฟล์เก่าดีกว่าโปรไฟล์สมัยผม มีผู้ติดตามแค่35คนนะครับ คิดถึงมากบาย